เปิดอีกทีปีหน้าค่ะ
อยากให้หลานกอดหลานไม่กอด เอาพี่ปู อยากจะให้หลานรัก
หลานช่างเหมือนหนูจริง
แต่ว่า หลานก็คือ
คนนี้น่ารักเขาบอกว่า ป้าหลานรักกัน
ช็อต feel
โมเดล
โมเดลสวยดีดู
โมเดลมาคุย
กระจกหน่อย
มาดู คุยให้ทุกคนฟังที่เราไปเล่นสวนสนุกกันอะ ยังไงบ้าง
ระวังระวัง
โมเดลมาคุยก่อนโมเดล
เทียน
โมเดล
เดี๋ยวไม่บอก นี่ไหม
เป็นอะไร
อายอาย
ก็เป็นไรอะ รีวิวลูกกระจอกหน่อยค่ะลูกกระจอกเหรอคะวันๆ
โอ๊ย
โอ้ยแล้วโอ้ยแล้วเสียงมาแล้ว
ก็ ต่อหน้าก็ทำมาเป็นแบบอุ้ยชอบพอรับหลังก็มาว่าฉัน
อืม
เหมือนกันมาก
ไม่โอเค
เออ
ไม่เคย
เลยอ่ะ ไม่เคยอะไรเธอบอกว่าอะไรป้าบุ๋มอะกดกล้องแซแบบโมเดลเหมือนคนแคะเลย
คนเชื่อแล้วใช่พี่ปูไหมใช่พี่ปูค่ะ
แล้วก็ทำเหมือนโมเดลมาเป็นลูกกระจอกเลยเอาไปคำว่าลูกกระจอกมาจากไหนคะ หรือไปเอาคำว่าลูกกระจอกมาจากไหน
คลิป
คิดมาจากไหนคะ คลิปไหน
ไม่ใช่คลิป
คิดอะไรคะ
โมเดลเหมือนลูก
คิดได้ยังไงคะ
ไม่ชอบอ่ะโมเดลเหมือนลูกกระจอกเนี่ย
ก็เลยได้ทำแค่มือ
พูดเองเขา
อะไรนะคะ
ก็ผมถ่ายคลิปอยู่ใช่ป่ะแล้วผมให้เราถืออ่ะ
<laughs>
แล้วโมเดลทีเนี้ยโมเดล
โมโห
แล้วสภาพเดลก็เหมือนคนแคะไงแล้วผมให้ถือของโมเดลก็เลยดูเหมือนลูกกระจอกอ่ะ
เหมือนป้าบุ๋มมากกว่าป้า
ตัวเล็กนิดเดียวมั้งคะ
ตรงไหน
ทุกตรง cover โมเดลเป๊ะเป๊ะไหมล่ะ เป๊ะ โคตรมีเสน่ห์เลย
ไป
โมเดลทำงี้โมเดลมานี่
ระวังเทียนระวังเทียน
พูดว่าโคตรมีเสน่ห์เลย
มันมีคำหยาบอยู่
มายืน คำไหนว่าหยาบวะ โคตรเหรอ
เขาบอกว่าโมเดลเป็นลูก ของน้องบิวเหรอคะไปบอกสิหนูว่าไม่ใช่
คุณพระ
ป้าบิวไม่ ไลฟ์เมื่อคืนคนดูเยอะมากเขาบอก
วาย
พ่อบอกป้าเขาบอกว่าน้องบิวป้าน้องบิว
โอเค คำว่าโคตรมันเป็นคำหยาบขอโทษป้าขอโทษ
ป้าน้องโมเดลเยอะคนเยอะเขาว่า4,000เนี่ยนะ
คนดูป้าเท่าไหร่อ่ะดูสิกี่คน เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่
4.8K
4.8K
4,800ใช่ไหม
เขามาดูโมเดลไง
ทำไมเหมือนป้าคะ
โมเดลแล้วพูดแล้วคือหลานช็อต feel เยอะมากเลยนะ เอางี้
ฮะ
โคตรอีกอ่ะแสดงว่าย่าดีเป็นคนพูดหยาบจบ สอนอะไรไม่ได้เลย ป้าเสี่ยว ป้าไปไม่ถูกจริงๆทำไงอ่ะคำว่าโคตรมันมีคำไหนอีกอะพี่จุ๋มมีคำไหนไหม
หืม
อายุเป็นเพียงตัวเลขไหนมาพูดเลยมาพูดสไตล์ยาลีมาเร็วตรงนี้เรา
ลาลาลาเต้นไง
แต่งทำเป็นปะ
ลาลา
มา
เอาแค่โคเอาแค่มาอายุระวังข้างหลังมันจะไหม้เอานะลูกมา
ระวังระวังเทียนระวังเทียน
ให้พูดคำว่า อายุเป็นเพียงตัวเลข พูดแบบยะลีอะเร็วเราอย่าเขิน
ใช่ค่ะคำว่า
พูดว่าอะไรนะมันเร็วจัง
อายุเป็นเพียงตัวเลข
หน้าเลยนะ หุ่นพิตตี้
ไม่ได้อะนะมัน โมเดลทำไม่ได้อะ
ดูคือมันเปื้อน
หน้า
โอ้บ่ได้เลือกเด้อ
ที่แม่ชอบพูดอ่ะหน้า16แล้วก็หุ่นพิตตี้อ่ะโมเดลพูดได้ปะ
อย่ามันคำสุดท้ายก็หยาบอยู่ดี
พิตตี้
แม่ไม่มีคำพูดอะไรที่ไม่หยาบเลยอ่ะไม่ดีเลยอ่ะทุกคนเดี๋ยวอาจจะมาใหม่แต่อาจจะมาใน
เขียนเขียน
Factory นะคะซึ่งหนูปักหมุดไว้ให้แล้วข้างบนนู้นข้างบนนะก็ลองไปดู เสร็จงานแล้วค่ะ หนึ่งงาน ก็มีแค่นี้แล้วก็คิดก่อนว่าจะทำอะไรหรือหลับก่อน เดี๋ยวว่ากันจะไปแล้วเหรอเดี๋ยวมาใหม่มาแวบแวบแวบไปแวบมา
อยู่ด้วยยังไม่ได้กินข้าวเที่ยง
บ๊ายบาย
เดี๋ยวพี่เก่งมานะคะ
เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่
ปิดยัง
ซื้อของใน